เนี่ยสวัสดีครับ เช้านี้ก็ จะมาฉีด น้ำส้มควันไม้นะครับ ไล่เต่าทองเห็นไหมครับ น้ำส้มควันไม้เขาจะมีกลิ่นฉุนครับ แล้วก็ จะมาฉีดไล่ เนี่ยอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็ไป เราก็จะพ่น ตอนเช้าทิ้งไว้ หรือไม่ก็ตอนเย็นก็ได้นะครับเอาที่เราสะดวก มันก็จะมีแมลงบินออกละ เนี่ยไปแล้ว ฉีด ฉีดพ่นไว้เนื่องจาก มี แมลงเต่าทองหรือพวกหนอนพวกเพลี้ยที่มันมาเกาะ มันช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับผม ช่วยได้ในระดับหนึ่ง พวกเต่าทองเต่าทองที่มากินพวกหนอนพวกเพลี้ย มันก็ พอช่วยได้ เราไม่ใช้สารเคมีเนาะ ขอบคุณครับ